สวัสดีครับอยู่กับพี่ Cameraman นะครับ วันนี้อยู่กับเกม All Star Tower Defense วันนี้พี่ก็จะมาทำการเปิดแคปซูลนะครับผม แคปซูลจากน้องพีทนะครับผม ให้พี่มา 50 อัน เราก็จะมาเปิดกันนะครับว่ามันเกลือแค่ไหนนะครับผม โอเค น้องๆคิดว่าพี่จะเกลือหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวพี่ก็จะเปิดทั้ง 50 อันเลยนะครับผม โอเค เราจะเปิดไปเรื่อยๆเลย ในคลิปนี้ก็จะเป็นการเปิดแคปซูลโชว์ไปเลยว่า มันจะเกลือหรือไม่ เราเปิดไปทีละอัน ไป อันแรกครับผม เกลือไหม เกลือไหม เขาว่ามันเกลือนั่นแหละนั่นนะ เฮ้ย ปรึ๊บ เฮ้ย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  อันนี้คืออะไร <laughs> มันบั๊กอ่ะ เฉย เอ้า ได้2ตัว มันคืออะไร โอเค เดี๋ยวเปิดต่อ ปื๊ด ไป อันนี้อ่ะ ได้2ตัวปะ เฮ้ยโห legend แดง legend แดงตัวอะไรวะ เอาว่ะ50 อัน โอ้โห ได้แต่ม็อบไม้ถูพื้น ต้องมาแล้วล่ะ จังหวะนี้ มาหรือเปล่าแล้วนี่ ไม่เอาพิโกโล โอ้โห เกลือแกะ ต่อครับผม มีเยอะ มีเยอะใช้อย่างประหยัด ไม่ประหยัดเราใช้รัวๆ เฮ้ย สีแดงมาอีกแล้ว เห็นเขาว่าถ้ามันได้มันจะค้างนะ แต่ถ้าไม่ได้คือมันไม่ค้าง โอ้ ไปอย่างไว ไป ใช้ต่อ ปื๊ด มีสีชมพู กดไปเลย legend ไม่ได้ ไปต่อ ปื๊ด เกลือไหม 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 ปื๊ด เอ้ย ไม่เห็นสีแดงเลย กดไปเลยแล้วกัน ถ้าไม่เห็นอะ ไปต่อ กี่อันแล้วเนี่ย ไม่รู้อะ กดไปเรื่อยๆ เฮ้ย เห็นมาแล้วสีชมพู สี epic อืด มันเลยอยู่แล้วล่ะ กดซะเลย ไปต่อ อย่าหยุด เฮ้ย เห็นแดงๆเยอะด้วย แต่ว่ามาณตอนนี้มันหายไปแล้ว เราเห็นแค่เริ่มต้น นั่นไง ว่าแล้วต้องได้พิโกโล ไปต่อ ปื๊ด เต็มกระเป๋า ปื๊ด โอ้โห legend เลยไปแล้ว อันนี้แคปซูลของน้องพีท บอกเลยว่าเกลือนิดหน่อย หรือเปล่า <laughs> เราต้องไปดูตอนท้าย ตัวดีๆมันจะออกตอนท้าย ไปพิโกโลแกะ เต็มกระเป๋าแล้วมั้ง ไปต่อ อืด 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 ไป โอ้โห เงียบ เงียบจัด ไปไหนวะ ไม่มี ไปต่อ ไปต่อ อย่าหยุด อืด ปืด ไม่มีเลย นี่ไง legend โกโลอีกแกพี่โกโลอีกแกไปต่อ เสียงอ่อยแล้วนะ ไม่มีให้ลุ้นเลยแดงแดงอ่ะแดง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  มาไหมมาไหมไม่มา ต่อดีครับ50อันได้อะไร ตืด ตืดเฮ้ยโหแดงผ่านหลายรอบลงสักที ลงสักหน่อย โอ้โหม็อบอีกแก จะหมดแล้วหรือเปล่าไปต่อ อย่าเพิ่งหยุดโอ้โหชมพูเต็มไปหมดแดงไม่มีเลย ปื๊ด นั่นไง มาอีกแกไอ้ม็อบเนี่ยม็อบไม้ถูพื้น ปื๊ดเฮ้ยเจอเฮ้ย2อันด้วยแต่ว่ามันไปแล้วมันเลยไปแล้วเอ้ยจ้ะ ไม่ได้อ่ะ โอ้โธ่ ไป ปื๊ดปื๊ด เกลือไหมเกลือไหม กดเลยแล้วกัน เราไม่รู้ละไป อันนี้มีไหมไม่มี ไม่มีมีไม่มีไม่มีสีแดงเลยมีแต่สี มีแต่อีพิกก็กดเลยไปต่อ ปื๊ดมีไหมอันนี้ไม่มี อันนี้ก็เกลือ เกลือเอ้ยมีนี่หว่า โอ้โห ไม่ได้ลุ้นเลย เอาใหม่ เดี๋ยวกี่อันไม่รู้กดก่อน ปื๊ด ไป มีไหมมีไหม ปื๊ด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  พึ่ง โกโลอีกแล้ว เดี๋ยวค่อยรวมทีเดียวแล้วกัน สุ่มต่อ50อัน จึบจึบจึบ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห อีกนิดเดียว มามันต้องเริ่มมาแล้ว มันเริ่มมาแล้ว เฮ้ยโอ้โหโผล่มาเรื่อยๆโผล่มาต่อเนื่องแต่ว่า อันคอมอนเอามาทำไมเอ่ะ ไปต่อ มันเกลือแท้เฮ้ย เลยไปแล้วน่ะ มา โอ้โหพิโกโลเงียบเหงา ปื๊ดมาไหมสีแดงไม่มา มาดิ มา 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 มาที่ไหน ปื๊ดโอ้โหอันนี้สีสวยๆเยอะเลย แต่จะได้หรือเปล่า ไปอีกนิดนึง โอ้โหโผล่มาตอนวิ่งแล้วก็หายไป อันนี้ก็ไม่มาเลยอู้ชมพูเยอะอยู่ ชมพูม่วง แต่แดงหายเฮ้ยนี่ไง เฮ้ย ไม่ได้ ทำไมมันเฉียวเฉียว <laughs> 50 อันต้องได้สักอันดิ เอาวะไป ปื๊ดต่อได้ไหมอันนี้ว่าไงอันนี้ว่าไงชมพูเต็มไปหมด ชมพูเต็มไปหมด เฮ้ยอีกแล้วเฉียวกี่รอบแล้วเนี่ย อีกแล้วเหรอดิอ่ะเดี๋ยวใกล้ยังใกล้ยังโอ้ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว เฮ้ยมันต้องมาสักอันเลยนะ ปื๊ด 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 ไป ปุ๋ย ตกสะดุ้งหมดสีแดงไม่มี เฮ้ยไม่มี กดเลยแล้วกันไปต่อ จึ๊บปื๊ดเฮ้ยหูเห็นเยอะเห็นเยอะเห็นเยอะ เห็นเยอะแต่เกลืออ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไงยังไง โอ้โห ลงชักโครกไปเลย <laughs> โอ้โหอีกนิดเดียว ไปต่อปื๊ด ยิงดักก่อนยิงดักก่อนยิงดักไว้ก่อน นี่ไงโอ้โห อย่าบอกนะอีพิกก็ไม่ได้อะ อะไรครับเนี่ย โคตรเหงานี่ไงกดลงชักโครกไปก่อนไกลยังไกลหมดยังไกลหมดยัง ยังได้อยู่ ยังไม่หมด สุ่มต่อทีครับจังหวะนี้50อัน เฮ้ยมาว่ะสีแดงเห็นแวบๆแต่ก็เลยไป โป้งยิงซะให้ได้อีกแล้ว ไอ้ผมบ๊อบเนี่ย ไปสีแดงมีไหมไม่มีมีไหม ไปแล้ว โอ้โห โอ้ยไปพี่โรยแกลงชักโครกไปซะ เกลือปืดปืด ปึ๊บชึบชึบชึบโอ้โหนี่ไงสีแดง ไปไหนเล่า โธ่ ลงชักโครกอีกอันหนึ่ง ไป ทิ้งไปมีแต่เกลือ กดน้ำรัวๆอืดอันเนี้ย ปืดเฮ้ยเฮ้ยยังไง ยังไงไม่ถึง เอาว่ะมันเริ่มเฉียวมันเริ่มเฉียวเรื่อยๆ ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ ปึ๊บ ปึ๊บ อีกอีกอีกโอ้โหพิโกโล เสียงอ่อยแล้วเนี่ยเกลือขนาดนี้ ไม่เป็นไรไปต่อจะหมดแล้วโอ้โหสองอันติดอย่างนี้ยังไง ยังไงครับยังไงครับเอาหายไปไหนวะ หายไปไหนวะ <laughs> สองอันติดก็หาย ไปสุ่มต่อ ไป ยังไงต้องมาละจังหวะนี้ มันจะเกลือเกินไปละ เขาน้องพีทกุศาให้มา ไอ้สองอันติดนั่นน่ะ โผล่มาทำไม โผล่มาให้ลุ้น แล้วก็ไม่ได้ เอ้ยเอ้ยเฮ้ย
What?
ว้าว
What? What?
อีกนิดเดียว เอาว่ะรัว ไป โอ้โห เฉียวเฉียวตลอด ว่าอะไรต้องเลยอีอันเนี่ย ใกล้ละใกล้ละใกล้ละไปต่อ วันนี้มีแต่เกลือสุ่มเกลือสุ่มเกลือมาโชว์น้องๆยังไงก็ถ้าอยากให้สุ่มอะไรแบบนี้อีกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะโอ้โห อีกนิดเดียว ไปอย่าลืมนะกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยเป็นกำลังใจให้กับความเกลือของพี่ cameraman คนนี้ เป็นกำลังใจให้เยอะๆเพื่อสักวันหนึ่งมันจะได้ไม่เกลือ ดู ดู ดวงพี่ไปไหนหมด หา ดวงไปไหนหมดต้องมาแล้วป่ะโอ้โหโอ้โหสองอัน หา เลยมาได้ยังไงเหลือกี่อันวะเนี่ย เหลือ12ต้องมาแล้วต้องมาแล้ว มันเริ่มเหมือนแบบว่ามันมาใกล้ๆมันเริ่มเข้าใกล้ดวงมันเริ่มมา โอ้โหมาซะที่ไหนแล้ว เฮ้ยมาอีกแล้ว ไอ้ม็อบเนี่ย มาทำไมเนี่ย เฮ้ยเห็นอยู่เห็นอยู่เห็นแดงอยู่เห็นแดงอยู่เห็นตอนแรกอยู่ตอนหลังหายไปไหน นี่ไง หัวร้อนแล้วนะ สุ่มต่อทีครับผมอย่าลืมนะกดติดตามเป็นกำลังใจให้ พี่ด้วยมันเกลือซะเหลือเกิน เกลือจากการสุ่มแล้วขอกำลังใจในการติดตามซะหน่อย โอ้โหพิโกโล ปาด50อัน ของน้องพีซ ไม่นะ เผย ไปต่ออย่ายอมแพ้ พืชหมดเฮ้ยเลยไปแยะ มาดิหยุดดิหยุดที่พิโกโลทำไม ปืด เฮ้ยมาอีกแล้วสีแดง ยังไง มันค้างสักรอบหนึ่งสิถ้าค้างอ่ะคือได้เพราะว่ารอบครั้งล่าสุดมันค้างแล้วพี่ได้ อันเนี้ยไปต่ออย่าหยุดเหลือ6อันหมดแล้ว เฮ้ยนั่นไงแดงแดง อืด โอ้โห epic อีกนิดนึงอีกนิดนึงเอา epic มาตัวนึง โอ้โหหยุดทำไมเนี่ย เบื่อแล้วเนี่ยไอ้ม็อบเนี่ย ไป เกลือซะเหลือเกินอ่ะน้องๆทำไงดีให้ไม่เกลือสามารถคอมเมนต์บอกสูตรได้นะครับผม สูตรทำยังไงไม่ให้เกลือ ตอนนี้พี่เกลือซะเหลือเกินไป โอ้โห ให้ดีใจสักตัวหนึ่ง50ตัวโอ้โห legend อยู่ข้างหน้ากดหยุดเหลือ3อันสุดท้ายละ จะได้ไหม ได้ไหม น้องว่าได้ไหมอีก3อันน้องว่าจะได้ไหม หนทางอีกลิบหลี่มาก มันลิบหลี่เกินไป อีก2อัน โอ้โหสีแดงไม่มาเลย ปืดเอ้ยเอ้ยนิดนึง อีกนิดนึง เฮือ <laughs> อันสุดท้าย เฮ้ยมันอีโวได้ อ้าว error ทำไม error เฮ้ยกดไม่ได้อะ เดี๋ยว ทำไมอะ ทำไมอ่ะไม่เปิดไม่ได้ เกิดอะไรขึ้น หรือว่าเราได้แล้วเหรอเอ้าหาย เปิดไปแล้วอ่ะ เอ้า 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 <laughs> งงไหม เอาต่อยังได้อยู่ เดี๋ยวเปิดทีเดียวขอรวมก่อน เอ้ยมันบั๊กอะไรวะเนี่ยมีปัญหาอะไรเนี่ย เอ้ย แบบนี้แหละ ต้องได้บ้างละ จืบ ได้กี่อัน อีกอันนึง โอกาสได้เพิ่มขึ้น เมื่อเรามารวม เนี่ย อ้าวนี่ได้2อัน โอ้สุ่ม50อันได้กลับมาอีกหลายอันอยู่นะ ทีเดียวรวมก่อนแค่เนี้ยหมดแล้ว พิโกโลไม่ได้แล้วโอเคอีก9อันไปต่อยาวๆ ปื๊ดอันนี้น่าจะออกได้ง่ายขึ้น โอ้โห สีแดง2อันแต่ว่ามัน ก็ได้อีกแล้วเอ้ยรวมก่อนเลยจังหวะนี้นี่8ตัวพอดี ลุย สุ่มต่อ ไป มีไหมเนี่ยมีแต่ชมพูม่วง สีม่วงไม่มีเฮ้ยอีพิก สักหน่อยดิ
What?
โอ้โธ่ ไปต่อดิมีไหม ตึบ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  เฮ้ย แล้วสีแดงอ่ะ
What?
อันนี้อัปเกรดมาแล้วนะแคปซูลอัปเกรดมีเลขโบกไม่เห็นอ่ะ สีแดงหายไปไหน แน่ม็อบก็มาบ่อยเกิน อันนี้มีไหมนี่ไง มีแต่ไม่มีแล้วมีแค่ตอนแรกนั่นแหละตอนหลังไม่มีละ
What?
<laughs> เฮ้ยเกลือซะหรือเกลือแรกเลยวะไม่ได้ละโอเค มันเต็มมันเกินโควต้าอีก5อัน 5อันสุดท้ายได้หรือเปล่า ม็อบ ไปต่อ ได้ไหมอันนี้ ตืด ปืด โป้งยิงเข้าให้เจ้าม็อบ ได้แต่ม็อบเนี่ย ปึ๊บปึ๊บ โอ้อันนี้ม่วงเต็มเลย แต่พอจะจบม่วงหาย ม็อบอีกแก ม็อบอีกเฮ้ยโหเริ่มต้นมาแดงจังหวะนี้ต้องมาแล้วปะ ต้องมาแล้วปะนั่นไงเลยไปแล้วเฮ้ยอีกอันนึงโอ้โห อะไรกันครับเนี่ยมาหาม็อบอีกอะ เกลือจบกันรอบนี้ได้แค่นี้ เป็นครับถ้าชอบคลิปอะไรแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมโอเค เป็นไงครับความเกลือของพี่สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า โชคดีครับผม เกลือคลิปนี้โคตรเกลือไปละ